ออก ADV 350 มาแต่ง touring ทุกคนคิดว่ามันจะเท่กว่า 368G หรือเปล่า และพี่คนนี้ก็คือตัวตึงที่ Honda ส่งเข้าประกวด ได้ข่าวว่าช่วงนี้ไร่ขิงก็ผลผลิตดีนะ
แหมบัฟโหด ถ้าพี่เขาโกรธเดี๋ยวเขาใส่ของให้เพิ่มนะ
บอกเลยพี่คนนี้เขาไม่ธรรมดาอ่านเกมขาดโดยการพาภรรยามาด้วย ไม่รอช้ารีบเข้าไปเลือกของเลย แล้วของที่ได้ก็ตามนี้ crash bar กล่องท้าย rack ท้าย ประกับกันล้มไฟสปอตไลท์ตุ๊กตาแฮนด์จับโทรศัพท์มือถือบาร์เสริมและที่พิงหลังแล้วเอาไปช่างติดตั้งแบบไม่คิดค่าบริการ ว่าแต่เจอซอนเตสจอดอยู่ตรงหน้าพี่เขาจะหวั่นไหวหรือเปล่า
ไม่หวั่นไหวครับ ผมมั่นใจในพี่ยุ่นครับ
เป็นไงจุดยืนชัดเจน
ต่อให้ยกขิงมาทั้งสวนก็ไม่ทำให้รักยุ่นน้อยลง แหมทำไปได้
แต่งเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ดูเป็นทรง touring ว่าแต่พี่เขาจะวิ่งไปซื้ออะไร
ซื้อของครับ ไม่เน้นซื้อขิงครับผมขอรับแค่รถไม่รับขิง
แล้วทุกคนว่ารุ่นไหนมันสวยกว่ากัน แล้วนี่ก็คือความแตกต่างของซอนเทสกับ ADV ส่วนตัวผมว่าก็เท่ทั้งคู่นั่นแหละ แต่ถ้าใครอยากจัดเซตแบบนี้ล่ะก็ไปที่ Rider89 ทั้ง 4 สาขา บางแวก บางพี บางปะอิน บางบัวทอง ใครที่อยากจะแต่งแบบนี้ให้กดบันทึกคลิปไว้เป็นแนวทาง แล้วระหว่าง ADV กับซอนเทสคันไหนสวยกว่ากัน คอมเมนต์บอกให้ทุกคนได้รู้
แหมทำไปได้